เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี ที พี เอฟ ซี คนรักลุงป้าทุกท่านนะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศ เอฟ ซี รักนะ แต่ไม่แสดงออกนะคะ วันนี้เอาเอาเปิดน้ำไว้นะคะ น้ำถ้าจะเต็มละ เดี๋ยวนะคะ วันนี้คุณย่านะคะจันหอมนะคะ จะเอาคลิปอันนั้นมาเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลบอันนั้นทิ้งละ เปิดอันนี้คลิปอันนี้ก่อนนะคะ เรามาฟังด้วยกันนะคะ
ดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามตัวบทกฎหมายและพยานหลักฐานนะครับ แต่วันนี้
เอามาเป็นหลักฐานไอ้คำพูดนะคะ
สิ่งที่อยากให้ก็คือกำลังใจให้กับป้าแตนกับลุงพลอยากให้พี่สาวสบายใจไม่อยากให้คิดมากเชื่อมั่นในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจและหากเป็นไปได้หากมีคดีจริงเนี่ยแม่พร้อมจะไปเป็นพยานนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวลุงพลแล้วก็พี่สาวเป็นอย่างยิ่งครับ
อืม
ลุงพลเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเวียนเวียนวนๆบ้านลุงพลเนี่ยตลอดเวลาฮะฝากฝั่งของคุณแม่สาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่แม่น้องชมพู่บอกเลยนะสงสาร
ฟังหลายๆรอบนะคะเพื่อเยี้ยนความทรงจำเพื่อเตือนความทรงจำ
ครับ
สงสารลุงพลด้วยอาจกลัวว่าอาจจะถูกใส่ว่ากลายเป็นแพะแต่คิดว่าคงไม่มีแพะหรอกตำรวจคงดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามตัวบทกฎหมายและพยานหลักฐานนะครับแต่วันนี้สิ่งที่อยากให้ก็คือกำลังใจให้กับป้าแตนกับลุงพลอยากให้พี่สาวสบายใจไม่อยากให้คิดมากเชื่อมั่นในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจและหากเป็นไปได้หากมีคดีจริงเนี่ยแม่พร้อมจะไปเป็นพยานนะฮะลุงพลเชื่อมั่นในตัวลุงพลแล้วก็พี่สาวเป็นอย่างยิ่งครับแม่สาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่แม่น้องชมพู่บอกเลยนะสงสาร
นี่เป็นเสียงข่าวและภาพข่าวนะคะ
สงสารลุงพลด้วย อาจกลัวว่าอาจจะถูกใส่ว่ากลายเป็นแพะแต่คิดว่าคงไม่มีแพ้หรอกตำรวจคงดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามตัวบทกฎหมายและพยานหลักฐานนะครับแต่วันนี้สิ่งที่อยากให้ก็คือกำลังใจให้กับป้าแตนกับลุงพลอยากให้พี่สาวสบายใจไม่อยากให้คิดมากเชื่อมั่นในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจและหากเป็นไปได้หากมีคดีจริงเนี่ยแม่พร้อมจะไปเป็นพยานนะฮะ
จากนะคะช่องอัมนะคะ น่าจะใช่ช่องอัมนะ ถ้าไม่ใช่นะคะ ถ้าพูดผิดก็กราบขอโทษนะคะจำไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ให้ฝั่งลุงพลเชื่อมั่นในตัวลุงพลแล้วก็พี่สาวเป็นอย่างยิ่งครับ
อืม ถึงก่อนครบ
วนๆบ้านลุงพลเนี่ยตลอดเวลาฮะฝากฝั่งของคุณแม่สาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่แม่น้องชมพู่บอกเลยนะสงสาร
อ๋อของช่องอัม
ครับ
สงสารลุงพลด้วยอาจกลัวว่าอาจจะถูกใส่ว่ากลายเป็นแพะแต่คิดว่าคงไม่มีแพะหรอกตำรวจคงดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามตัวบทกฎหมายและพยานหลักฐานนะครับแต่วันนี้สิ่งที่อยากให้ก็คือกำลังใจให้กับป้าแตนกับลุงพลอยากให้พี่สาวสบายใจไม่อยากให้คิดมากเชื่อมั่นในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจและหากเป็นไปได้หากมีคดีจริงเนี่ยแม่พร้อมจะไปเป็นพยานนะฮะ
ค่ะ
ให้ฝั่งลุงพลเชื่อมั่นในตัวลุงพลแล้วก็พี่สาวเป็นอย่างยิ่งครับเนี่ยตลอดเวลาฮะฝากฝั่งของคุณแม่สาวิตรีวงศรีชาแม่ของ
อืม
เปิดสักสิบรอบนะคะ
น้องชมพู่แม่น้องชมพู่บอกเลยนะสงสาร
อาจจะมีคนลืม
สงสารลุงพลด้วย อาจกลัวว่าอาจจะถูกใส่ว่ากลายเป็นแพะแต่คิดว่าคงไม่มีแพะหรอกตำรวจคงดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามตัวบทกฎหมายและพยานหลักฐานนะครับแต่วันนี้สิ่งที่อยากให้ก็คือกำลังใจให้กับป้าแตนกับลุงพลอยากให้พี่สาวสบายใจไม่อยากให้คิดมากเชื่อมั่นในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจและหากเป็นไปได้หากมีคดีจริงเนี่ยแม่พร้อมจะไปเป็นพยานนะฮะ
ค่ะ
ให้ฝั่งลุงพลเชื่อมั่นในตัวลุงพลแล้วก็พี่สาวเป็นอย่างยิ่งครับ
อืม
เวลาฮะฝากฝั่งของคุณแม่สาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่แม่น้องชมพู่บอกเลยนะสงสาร
ครับ
สงสารลุงพลด้วย อาจกลัวว่าอาจจะถูกใส่ว่ากลายเป็นแพะแต่คิดว่าคงไม่มีแพะหรอกตำรวจคงดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามตัวบทกฎหมายและพยานหลักฐานนะครับแต่วันนี้สิ่งที่อยากให้ก็คือกำลังใจให้กับป้าแตนกับลุงพลอยากให้พี่สาวสบายใจไม่อยากให้คิดมากเชื่อมั่นในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจและหากเป็นไปได้หากมีคดีจริงเนี่ยแม่พร้อมจะไปเป็นพยานนะฮะ
ค่ะ
ให้ฝั่งลุงพลเชื่อมั่นในตัวลุงพลแล้วก็พี่สาวเป็นอย่างยิ่งครับ
อืม
จะเวียนเวียนวนวนบ้านลุงพลเนี่ยตลอดเวลาฮะฝากฝั่งของคุณแม่สาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่แม่น้องชมพู่บอกเลยนะสงสาร
ครับ
สงสารลุงพลด้วย อาจกลัวว่าอาจจะถูกใส่ว่ากลายเป็นแพะแต่คิดว่าคงไม่มีแพะหรอกตำรวจคงดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามตัวบทกฎหมายและพยานหลักฐานนะครับแต่วันนี้สิ่งที่อยากให้ก็คือกำลังใจให้กับป้าแตนกับลุงพลอยากให้พี่สาวสบายใจไม่อยากให้คิดมากเชื่อมั่นในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจและหากเป็นไปได้หากมีคดีจริงเนี่ยแม่พร้อมจะไปเป็นพยานนะฮะ
ค่ะ
ให้ฝั่งลุงพลเชื่อมั่นในตัวลุงพลแล้วก็พี่สาวเป็นอย่างยิ่งครับ
อืม
นะคะคุณย่าก็ป้าจันหอมก็จะเอาอัน อันนี้ออกนะคะ จะลบทิ้งนะคะเลยมาอันนี้ใหม่นะคะเนาะเผื่อความทรงจำเผื่อกลัวคนลืมเฉยๆนะคะ ว่าป้าอันว่าวันนั้นนะคะ มีคนพูดแบบนี้ไว้นะจ๊ะก็เลยเก็บไว้เนาะเผื่อแบบ จะได้ใช้มีประโยชน์อะไรหรือเปล่านิดหน่อยนะคะเนาะ ก็ เพราะว่าลุงยังจะได้อุทธรณ์อยู่ ก็สงสารลุงนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงเนาะ ถามว่าวันนี้ทำไมป้าหอมถึงมีหลายคนมีแต่เพื่อนบอกว่ารู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ทำนะ เราก็ไม่ใช่คนแบบเป็นเด็กเมื่อวานซืนเนาะผ่านทุกอย่างมา เป็นทุกอย่างมาเรียนก็เรียนมานะ ไม่ได้เกี่ยวการเรียนหรอกแต่ว่าเราเป็นคนปีมะโรงแบบเดียวกัน เราเป็นคนตรงๆนะอาจจะพูดไม่เพราะไม่หวานบางครั้ง แต่ป้าจันหอมเป็นคนเสียงแบบนี้แหละค่ะ แต่เป็นคนตรงและรักความยุติธรรม มีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อต่อคนอื่น ก็เหมือนคุณลุงไปอยู่กับคุณลุง ก็รู้ว่าคุณลุงเป็นคนแบบไหน คุณป้าเป็นคนแบบไหน อันนี้ของอย่างกับกรณีป้าจันหอม เขาเรียกว่า ติดตามจนแบบ ได้รู้ว่าเป็นยังไงไม่ได้แบบใช้ใช้แต่นั่งเทียนนะคะได้ไปนั่งแล้วไปได้ไปติดตามชีวิตลุงและร่วมทำบุญกับลุงอยู่อยู่กินเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ อยู่แบบกินข้าวด้วยกันทำไปตั้งแต่กกอกนะตอนนั้นไม่รู้จักลุงนะแต่เราอยากไปเนาะขอลูกขอครอบครัวไป ไปถึงยังไม่กล้าอันนี่นะตอนกลางคืนนี่ไปหาลุงอยู่ตอนไปถึงนี่นะใช่เข้าไปหาลุงเนาะ ไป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 ทักทายลุงนะคะทีแรกก็ไปหาพ่อนิ่มก่อนไปทักทายผู้นำหมู่บ้านเนาะผู้ใหญ่บ้านติดต่อกับพ่อนิ่มตลอด และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอันเคยคุยกับ เราไม่เคยออกบ้านไปไหนแต่เราอยากไปเนาะ แล้วถามว่าบางคนหูด่าเราจนแบบไม่มีที่จะกินเลยนะดีนะลูกมันไม่มีเวลาฟังนะอย่างนั้นแม่มันคงไม่ได้อยู่เป็นหลายปีนะ โอ้ดูถูกเหยียดหยามเรามากเลยพวกที่ด้อยค่าคนอื่นนะคะบอกว่าเออเป็นก่อนจะมาติดตามอันจำเลยนะคงไม่มีแดกไม่มีกินนะคะว่าถึงเป็นอะไรนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงหาเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยไปถามคนเชียงใหม่อยู่นะเราเคยไปอยู่เชียงใหม่แต่เราไม่รู้นะเขาว่าอันรถแดงถามหามันจะเป็นอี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 ที่มันเคยใช้อาชีพนั้นนะคะที่เชฟยันช่างผูพูดถึงนะ <laughs> แต่ว่ามันมันมันก็คงจะเป็นอาชีพของมันอะมันเลยมาว่าให้เรานะเคยไปทะเลาะในห้องคนหนึ่งนะเป็นคนเหนือด้วยกันนะออกจากเพื่อนเลยนะคะคือเขาไม่ปกป้องเราอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบอืมเกรงใจอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรเนาะทำเพื่อเขาเป็นคนมีเงินนะแต่เขาเหมือนเห็นแก่ไม่รู้นะ เราคิดว่าบางคนคนมีเงินเนาะก็จิตใจบอกว่าศีลธรรมยังไปเชื่อคนนะไปเชื่อคนที่หลอกว่าเป็นศีลธรรมเสียหมดเงินไปเยอะมั้งนะ แต่เรานี่เราอยู่ไปไม่ได้โง่นะคนเรานะคนปีมะโรงวันอังคารนะเหมือนดูเซ่อซ่านะเขาไม่ได้เซ่อซ่านะจะบอกให้ แต่เป็นคนตรงพูดตรงเฉยๆ <laughs> ส่วนมากอันนี้จะเป็นคนพูดตรงๆแล้วเล่าความจริงหมดเหมือนกับไม่รู้จักกับพ่อนิ่มแต่รู้จักกันขอเบอร์พ่อนิ่มไปตลาดเช้าก็ให้เบอร์อย่างเงี้ยซื้อของซื้อขนม เอฟ ซี ซื้อขนมซื้ออะไรไปไปให้ พี่น้องยูทูบเบอร์ เอฟ ซี ที่อยู่กกอกก็เลยได้เบอร์โทรพ่อนิ่มแม่ออฟ ก็เลยน้องบ่าวต้นอีกติดตามทุกช่องเลยนะคะจนเวียนหัวโน่นนะคะและบุญกุศลก็ได้สร้างองค์ปู่ท่านด้วยเนาะเราขอพรท่านก็เหมือนประสบผลสำเร็จอะ คิดอย่างนั้นนะคะมันเหมือนประสบผลสำเร็จเหมือนเทวดาให้เลยจริงๆ ก็เลยแบบเรานับถือองค์ปู่พญานาคไม่ใช่ว่าเราเกิดปีมะโรงปีปีกูใหญ่นะแต่เราเป็นคนนับถือในสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ <laughs> เป็นคนที่กลัวบาปกลัวบุญลุงเชื่อว่าบาปบุญมีจริงแล้วก็นับถือในสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นคนตรงๆเนาะเรียนไม่เก่งแต่ว่าได้ที่หนึ่งตลอดอย่างเงี้ยค่ะเรียนจบป สี่นะเรียนจบป สี่เรียนกศน เรียนตั้งแต่ เนาะต้องเรียนประถมตั้งแต่ไม่ท้องลูกชายตั้งแต่ไม่แต่งงาน ตอนเป็นสาวแล้วไปเรียน พอแต่งงานมาท้องก็ไม่ได้เรียนก็ drop ไว้ไม่ drop หรอกเลิกเรียนไปเลยแล้วคลอดลูกแล้วก็กลับไปเรียนอีกทีนะคะเรียนประถมมต้นมปลายนะคะ เป็นคนที่ภาคเพียรนะทำไมถึงบอกลุงเรียนเถอะนะถ้าลุงพ้นทุกอย่างให้ลุงเรียนนะเพราะว่าว่าบอกลุงว่าป้าจันหอมแก่ป่านนี้ป้าจันหอมยังเป็นนักเรียนทุนสอบรับทุนนี่เนาะ ก็ คนเรานะเชื่อคุณหมอคุณหมอต้อยนะพูดยาวนะ คุณหมอบอกว่ากิฟฟารีนคุณไม่ต้องเป็นคนเก่งขอคุณเป็นคนดีอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่เราเสแสร้งนะเราก็เป็นของเราแบบนี้เราเลยนับถือคนดีคนที่มีความขยันหมั่นเพียรมีความมานะอดทนอย่างเงี้ยค่ะ เลยเป็นแบบ มันออกจากหัวใจ <laughs> ก็ เรียนจบแค่ป สี่เนาะก็สอบรับทุนนะคะทางบ้านคนที่รับปริญญาคือคุณแม่วัยหกสิบคนนี้นะคะ <laughs> แต่ลูกไม่ได้รับแต่ลูกเป็นนะคะก็คือบุญกุศลเนาะเขาไม่เรียนจบปริญญาแต่เขาก็บุญกุศลนั่นแหละที่เราเคยทำเนาะชาติแล้วชาตินี้ด้วยหรือเปล่าแล้วลูกก็เป็นคนใจบุญเหมือนกันไปหมดเลย ก็เลยส่งผลให้ลูกกิจการรุ่งเรือง เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือตั้งแต่สมัยเราแต่งงานใหม่ๆแต่เราขอพรปู่นะ เนี่ยจันหอมขอพรองค์ปู่เพราะจันหอมได้สร้างท่านตั้งแต่ยังไม่ได้อยู่นะ สมัยก่อนเนาะ ตั้งแต่สมัยน้องบ่าวต้นยังมีชีวิตอยู่นะคะตอนวันนี้น้องบ่าวต้นไปสวรรค์แล้วนะ ก็คือ ให้น้องขอให้แล้วเราก็มีบุญได้สร้างปู่ท่านด้วยนะจ๊ะ นับถือทุกที่อะค่ะนับถือตั้งแต่สมัยไหนอะชอบดูดูข่าว องค์ปู่ขึ้นที่ไหนอย่างง้นอย่างนี้มันดูตลอดก็ได้มีโอกาสได้ไปกราบปู่ที่คำชะโนดด้วยที่เราเคยดูเนาะ ยังมีอีกบึงโขงหลงบึงโขงหลงไปไม่ถึงนะคะไปช้าแล้วก็ไม่รู้ที่เดี๋ยววันหน้ากลับไปอีกทีหนึ่งบึงโขงหลงนะคะไปกับคุณลุงนี่แหละ เดี๋ยวกลับมาหน้าไปให้ให้คุณสาขับรถไปส่ง <laughs> พากันไปเที่ยวก็ถึงจะไปได้เนาะ ไปแบบไม่ห่วงอะไรอะเที่ยวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไปกรุงเทพกรุงไทยไป หลายๆที่ แต่ถ้าว่าจะพาคุณแม่ไปก็กลัวแบบน้องสาวจะโทรตามโทรตามแล้วเราก็เหนื่อยนะบางครั้งอะ เราก็แบบไม่ได้เหนื่อยคนนะถ้าเหนื่อยใจมันลำบาก <laughs> เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่สำหรับคลิปนี้คุณป้าจันหอมก็พูดยาวเนาะ ก็ขอลุงป้าสู้ๆเชื่อมั่นในความดีแล้วก็ เชื่อได้ยังไงก็ดูข่าวแต่ครั้งแรกเนาะแล้วก็ได้ไปสัมผัสชีวิตจริงๆแล้วก็ได้อยู่ได้กินได้กินข้าวด้วยกันได้ ใกล้ชิดกันทั้งลุงทั้งป้าทั้งครอบครัววิภาทั้งลูกทั้งหลานทั้งน้องมนน้องโอมทั้งปู่ทั้งย่าทั้งป้าออนทั้งน้องแหม่ม อู้ทั้ง หมดทุกคนลุงเสือป้าสานะคะลูกหลานนะคะทุกคนพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะวันนี้คุณย่าไม่ไม่ ไม่ค่อยชอบอะไรเครียดๆนะคะแต่ก็ดูข่าวลุงนะบางครั้งแบบ เครียดไหมเนาะถ้าเครียดแล้วนอนไม่หลับอะคิดนะคะนี่เพิ่งจะนอนหลับไม่กี่คืนนี้เองนะคะ ก็ ดูรายการไม่หมดนี่เป็น เอฟ ซี ทุกคนอะที่เป็นนักร้องนะแล้วก็ดูตอนนี้ติดตามสี่หนุ่มนะคะ แล้วก็ หนึ่งสาวนะคะในยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะก็ขอบคุณมากๆพี่น้อง เอฟ ซี ลุงป้านะคะที่เป็นกำลังใจลุงป้าและจับมือเดินไปด้วยกันแล้วก็เชื่อลุงป้า ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะที่บอกว่า ลุงไม่ใช่คนทำนะคะป้าจันหอมก็ยังเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันแรกถึงศาลจะตัดสินออกมาแบบไหนเราก็ยอมรับนะคะก็ป้าจันหอมก็จะพร้อมจะ เดินตามลุงหรือว่าติดตามชีวิตลุงต่อให้ลุงขึ้นเขาหรือว่าลงห้วย ลุง เรารู้ว่าลุงไม่ผิดแต่ถ้ามันจะมีคนบอกว่าหลายๆคนเนาะไปดูคอมเมนต์นะคะก็หลายคนก็มันเป็นอันนี้ไม่ใช่คำพูดของเราคำพูดในโซเชียลทั้งหมดบอกว่าด้วยอิทธิพลมืดหรืออะไรเนี่ยค่ะ ก็ ให้ เอฟ ซี ดูกันก็แล้วกันเนาะคนผิดเขาก็รู้อยู่แก่ใจ เขารู้อยู่แก่ใจสวรรค์ก็อยู่ในอกนรกก็อยู่ในใจบางคนบอกว่าลุงเสแสร้ง แกล้งทำ โอ้ด่าลุงยับเลยนะคะทั้งๆที่ศาลยังไม่ตัดสินว่าลุงเป็นคนทำทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานพวกคุณก็ด่าลุงแบบโอ้โหว่าลุงอะทำเด็กลุงนะคะอย่าว่าลุงทำแต่เด็กเลยหมาลุงยังไม่ตีนะคะปลาลุงยังไม่ฆ่าพวกคุณเอ้ยบอกว่าลุงเคยทำร้ายเด็กพวกคุณเอาข้อมูลไหนมาอย่าซ้ำเติมอย่าว่า อย่าซ้ำเติมคน เขาเรียกว่า ลุงไม่ได้ล้มนะแต่มีคนพยายามที่จะทำให้ล้มลุงล้ม ลุงป้าไม่ได้ล้มค่ะเขายืนแบบสง่างาม เหมือนวันนี้ไปโจมตี นักร้องที่เคยร้องกับลุงหรือว่าเอาที่ไหนมาออกคุณก็ลองไปดูสิลุงไปงานที่ไหนในจังหวัดนะ ลุงก็ไปหมดเลยนะคะไปเดินแบบไปอะไรเดินแบบสมัยอยู่ที่มุกดาหารลุงก็ไปเป็นเดินแบบที่จังหวัด เนี่ยป้าจันหอมยังไปกับลุงนะคะถ้าคุณจะด่าลุงคุณก็ด่าทุกหน่วยงานที่เธอลุงไปนะคะอุ้ยพูดไปก็ยาวเนาะ <laughs> ไม่อยากอันงานเข้านะคะกลัวลูกว่าให้นะคะไม่ได้กลัวอะไรนะคะขอบคุณกลัวลูกว่าให้ขอบคุณคลิปนี้ยาวมากเลยขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจรักลุงรักป้าเสมอสู้ๆเพื่อความถูกต้องและเป็นธรรมขอคืนความยุติธรรมถึงจะนานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะลุงเพราะลุงป้ารู้อยู่แก่ใจว่าลุงทำอะไรป้าทำอะไรไม่ทำอะไรสวัสดีจ้า